ทาโกยากิ ไม่ใช่ เทอริ
ยาเทอทาเกยากิ
ทาโกยากิถูกแล้ว ทาโกยากิ
เหมือนมันเหมือนค่ะ
อ้าวทำไมไม่มีไส้หั่นดูสิไหนแหวกสิเฮียนิ้วแหวกหน่อยดิ มันต้องมีไส้สิ ชิมเลยแล้วกัน
กัดครึ่งหนึ่ง
ไม่มีไส้จริงๆละเจ้านี้ไม่มีไส้
อร่อย
ซูชิซูชิ
คนนี้ชอบกินซูชิ
ซูชิยั่วๆจ้า มือเหรอเนี่ย เข้าไปไม่กิน
เอาเป็นงั้นคนละกล่องเลย เอาไปเลยหนึ่งชิ้น เดี๋ยวกินหมดเลย Thank you.
แม่กินอะไรอะ
จริงด้วย ให้แม่สองชิ้นแล้วกัน
แม่เอาชิ้นเดียว
อืม อร่อยมาก
สำเร็จเรียบร้อย